เอาเด้อ หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบพ้อกันคือเก่าครับผมกับช่องอีสานพลัดถิ่นเจนจิ channel ครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับกับสไตล์แอดครับผม
สไตล์คือเก่า
<laughs> วันนี้เมนูเลือดแปลงครับพี่น้องครับผมครับ
ครับ เต็มถาดระยะเลย
ครับผมครับมาแซ่บๆกันคือเก่า
เมื่อเดี๋ยววันนี้เมื่อเดี๋ยว
น่าจะมืดครับสามคนครับมืด
ลุยลุย
ลุยลุยครับผมเอา
โอเคครับ
เจ้าอ่ะ
เอาหนึ่งสองสาม
นะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผมวันนี้กับพ่อกันครับช่างแอดนะครับกับสไตล์แอดคือเก่าร้านลาบสไตล์แอดครับผมวันนี้ก็มาพร้อมกับเลือดแปลงแล้วก็ อุปกรณ์ ทำพิธีนะครับผมแล้วก็เพื่อนเพื่อนมา
ครับเจนจิ channel
เพื่อนมาอุดหนุนร้านนะครับผมวันนี้ก็เลยเข้ามาถ่ายทำนำกันนะครับเอาครับลุยต้องกินเลยครับผมตามสะดวก
ครับ
จัดไป
สวัสดี FC สแกนนะครับผม
<laughs>
จด
เอาเลยครับทานเลยครับตามสะดวกเลยครับพี่น้องครับ
ลุยลุยเลยครับ
ลุยเลยครับผม จัดไปเลยครับ
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
ลุยเลย
ลุยเลยครับผมไม่ต้องเกรงใจ ว้าว ช่างแอดจ้วก่อนเด้อ
โอ้ย
ของแซ่บเมนูนี่
ขับขนาดเลย
พี่น้องเอ้ย จวดจวดนำกันครับ
โอ้
โอ้ยหยังปังแล้วก็
เดี๋ยวผมไปสิบอกวิธีกินพี่น้อง นี่ของแซ่บ
มีความ
ให้เพิ่นกินไปก่อนรสแต่แอดจะกินทีหลัง หัว
โอ้ยยังไม่ได้เข้ากัน คือน้ำลายไปท่าเลย
คุยกับพี่ พี่น้องไอ้เนี่ยคุยกับพี่
อืม
เพื่อนบางคนกินกับข้าวแล้ว กระเทียมกะปิ มะนาวหัวลงไปนี่พี่น้อง สูตร
จำเลยเดี๋ยวจำเลือดแฝงพี่น้อง
มาครับผมชวด ลองเบิ้ง
เนาะ
สูตรผม
ลอง
คุยกะปิ วางจ้า
เอาควันออกดีกว่าพี่
ยำควันมันก็ได้
เนาะ ลองสูตรนี้
กระเทียมกระเทียม
มะนาวใส่
มะนาวหัวลงไป จับซ้อนขึ้นมา
บีบให้หน่อยสักหน่อย พอแล้ว โอเคครับขอบคุณครับ
ใส่เข้าไป
สูตรนี้เลย
ยำเนาะ ให้ไอ้เราลอง
โอ้ขับนะ ขับเลยฝีมือเจ้า
ทั้งพริกทั้งกระเทียม
เอาซ้อนจะมาซ้อนจะมานะ
กะปิ
เอาซ้อนเรามาดิ ตักดาวเลย ตักลายๆเนี่ย ถึงรสเนี่ยมันแซ่บ
เอาแต่งกันแล้วพริก
เคี่ยวหน่วยใหญ่เข้าไป
พริกพร้อม
โอ้
พริกเอาบ่พริก เอาพริกมันจะเข้ากัน
พริกเดียวใส่แล้ว
ใช่วะ
ใส่แล้วได้เอาให้เล่าเด้
พร้อม
ลองดู
พริกกับพริกระวังระวังสำลักนะ
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันแรงนะ
เลย
ยกเสร็จเลยยกจานเสร็จเลยเพราะจานส่วนตัวอยู่แล้ว
คำใหญ่เนาะ
ย่ำให้หมดผู้อัน
อืม
<laughs> ผมน้ำตาแตกแล้ว
คายยังบัดนี้
มันแรงมันแรง
ค่ะ เป็นเพชรนะฮะ
โอ้สุดยอด
หมักนาวพริกกะปิ
โอ้ย
แม่นบ่
น้ำตาแตกเลย
เราต้องสู้ได้นะพี่น้องไอ้มันจะแซ่บ ส่วนแอดเอาอีกสักคำบ่
แซ่บสุดนี่
โอ้ยลงไปแอดกินลีลานี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อกะทิกะปิได้พยาก
โอ้ย กินมาตั้งนานมาเจอสูตรนี้จวดเลย
จวดเลยเพิ่นบ่ สวดนี่น้ำตาแตกเลยเพิ่นบ่
แซ่บ
นี่แหละสวดอาจารย์เพชรเพิ่น มาบัด
วับ แกงแก้วแกเผ็ดแดง มีแต่คนหล่อสามคน
คำเดียวจบ
แซ่บมาก
อร่อยมากมายเนาะ
ลองเบิ่งหวา สูตรนี้ลองเบิ่งหวา แต่เก่าใส่แอดเลยมีแต่ตักกินตักกินแต่เก่า ว่าสมมตินี่บ่ตักแล้วสมมติ ใส่สูตรนี้เลย
พอดีเป๊ะเลยเนาะสูตรซังแอดเนี่ยมันจะ
พอดีเป๊ะเลย
เวลาปรุงยังเข้ากันมันจะเป๊ะเลย เดี๋ยวหาพริก
กลมกล่อมเลยเนาะ สั่งสิว่าเราเฟชชั่นอลว่า
เดี๋ยวมาวันไหนซื้อกะปิถุงขวดใหญ่ๆมาฝากซังแอด
มาพี่น้องมา
โอเค
จวด
จวด พริกกับเดาควันออกได้เนี่ยควันแบบนี้ครับพี่น้อง ครับ เอาครับแซ่บๆกันครับ
จวดมันบ่
เข้ากันขนาด พริกกะปิมะนาว สูตรนี้ครั้งแรกที่เคยกิน สูตรช่างแอดครับ
ช่วยอาจารย์เพชร
มาเด้อครับร้านสไตล์แอดครับ สกลนครนะครับพี่น้องผมก็มาจากกรุงเทพมาสกลนครครับ
ถ้าเขา
มาบ้าน ร้านเราอยู่นี่ครับบ้านไหนก่อนนะ
บ้านศรีวิชาครับ ถ้ามันใครจะกินเลือดแปลงต้องสั่งก่อนนะพี่น้องสั่งล่วงหน้าเด้อเพราะว่ามันบ่แม่นเมนูประจำร้านเด้อ ต้องสั่งเอาครับเดี๋ยวสิเฮ็ดให้
เพื่อมันจะเซ็ตตัวแบบนี้นะครับ
ครับผมเพื่อภาษี แข่งตัวเพื่อภาษีอันห้อยอย่างก็กระด้าง
กระแดง
กระแดง
<laughs>
เพื่อเพิ่นสิสู้พี่น้องเอ้ย โอ้ยสูตรนี่ลองมึงเด้ออีพ่อเอ้ย ว้าว
อากาศมันหนาวครับพี่น้องสกลนคร ถ้าเสียงมันก้องมันนองกะมันอยู่ในห้องสตูดิโอของช่างแอดนะครับผม <laughs> หนาวแล้วสกลนคร
โอ้ย
ผมมีเมียผมยังได้เมียอยู่ครับ <laughs> แซ่บเนาะ
แล้วไม่เมียบ่ได้ดอก
อยากได้อยู่ผมมีคนเอาผม
บ่
ไม่มีผู้ใดเอา ครับ
เบิดเด้อ
เบิดอยู่บ่ เอาอีกว่าสูตรมะนาวเดี๋ยวบีบให้
เอาอยู่บ่สู้นี่
พอละ
พอแล้วบ่
โบ
บ่สู้
เกือบสำลักเมื่อกี้เนี่ย
น้ำตาติดเลย
น้ำตาแตกออกไปน้อง
นี่แซ่บโอเค
ตอนเตี้ยคุณดิ มะนาวสวยเนาะ
เออ น้ำตาแตก
ผมว่าเหมาะเลยผม
มันได้ทุกรสเลยนี่ได้ทุกรสอันมะขามวะมะขามมา
ที่อะไร
ได้ถึงรถแล้ววะ
เปรี้ยว รสนัว
นัว
รสหวาน นึกกันมันเลย เผ็ด
เผ็ดนัวอยู่ในนี่เบิดแม่นบ่ ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งนัวอยู่ในนี่เบิดแม่นบ่
แม่ กระเทียมจักหน่อย กลมกล่อมกันนะ นี่ครับพี่น้องครับผม แซ่บกันครับผมแซ่บกับเจจินะครับ
มาใหม่
ที่ตาบ่ตรงกล้องผมมันอย่างเด้อพี่น้องเด้อ จอกล้องผมอยู่ข้างบน มันบ่เลยบ่ได้ค่อยมองกล้องมองบน
ลูกตาเล่บ่
มันเลยมองบนตลอดลืม
ว่าอีกระเบงพี่น้อง ของมันดังจวด ของมันดังจวด
สมกับการรอคอย
สมกับการรอคอย
จะไปหาโรงแรมจน2 ทุ่ม แซ่บอีหลีฝีมือทางแอดครับ
ขอบคุณครับ
ได้สั่งทางแกลเลอรี่อยู่บ่ครับ
โอ้สั่งทางกันสิเฮ็ดอยู่ได
ได้นะครับทางแอปพลิเคชันสั่งทาง
เฮ็ดทางแก๊ปทางเกิบทางไลน์ทางอันมันหยังก็ไลน์มงไลน์แมนทางแก๊ป
แพ็คส่งเลยครับ
เฉพาะในเขตบ้านเฮาเด้
ครับส่งถึงที่
กระเทียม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  หัวใหญ่ๆเลยพี่น้องโอ้ย
แล้วก็ ครับ
ฟิน ฟินเวอร์ ปานนั้นเพราะว่า เขาบ่เมิดเอาข้าวมากินน้ำมันจะบ่อิ่มโอ้ พี่น้องเอ้ย ย่านบ่อิ่มบ่ดอก เอาข้าวมากินน้ำนะครับพี่น้อง
ปกติ
ไปมาบ่เมิดเบิ่งแล้ว
บ่เบิด
ตายโลด บ่ได้แซ่บนำเขาแล้วเฮาสมมุติ มาพี่น้องมา
ผัดว่าไงครับ จวดเลยครับ
มันบ่มีรสคาวรสหยัง
พี่น้องอย่าลืมบอกมันบ่แม่นดิบเลยมันสุกเลยนะครับ
บ่คาว
ที่เขาเฮ็ดขายนะแบบเดียวจบ
อันนี้บ่คาวบ่หยังเลยกลมกล่อม อย่าพี่น้องเข้าใจผิดเนื้อมันสุกเบิดเลยนะครับ เห็น บ่แม่นดิบเลย
มันตั้งแต่ต้มน้ำซุปต้มน้ำซุปมันมีกลิ่นมานะ หอมนะ
อันนี้น้ำซุปเขาปรุงนะ
มันจะมีกลุ่มเนี่ย
เครื่องเทศหลาย
เอาเบิดนะ
นั่นครับ
ผมเห็นแล้วเหมือนก็มันชิมมันได้มันได้
คุยกันไปสักแก เอาเจจี้นี่ เดี๋ยวเบิ่งสิแต่งให้ เดี๋ยว
โอ้ผมจะรอดว่าพริกมาเนี่ย เป็นตาย่าน
บักนาวบักนาว
ผมหมดแล้ว
หวดเข้าไป
พอแล้วครับ ขอบคุณครับเอาจวดเลยนะวันนี้เอาจวด
จวด
จวด
จวดเจ้าได้ไหม
นี่
ใส่สก้อนก่อนเลย
มาพร้อมกันจวด
ฮึบ
ครับฮึบ
บอกคุยหลายเด้อ ของแซ่บบอกคุยหลายจันเงินก่อน
ว่าตามจวดอย่างเดียว
เป็นอะไร ถอยแล้วบอก น่ะ แล้วมากินบักเพชร
เริ่มจะจึ้งแล้ว อิ่มเลย
เริ่มจะจึ้งแล้วบอก
แม่นะอิ่มเลย
สูตรนี้เบิ่งเอาพี่น้อง สูตรนี้น้ำลายแตกน้ำตาแตกว่า
ท่านผู้ชมทางบ้านอยากให้ลองได้เนาะ
สุดเลย
เออ เราเบิ่งกับขัดมาแล้ว
แซ่บ
ติดใจ
แซ่บ
ขนาดอ้ายเพิ่งมาลองยังแซ่บเลยนะอ้ายเนาะ
ลุย เอามาติดนึงแล้ว เอาหมดเลยกระเทียม
โอ้ยบอล
ยกชนเลย
ผมกล่อมมาก
นานๆทีครับ มืดก็กลับกรุงเทพแล้วครับ กลับกรุงเทพเมนูเจนจิกุ้งปลาหมึกแค่นั้นแหละ
บ่ มันอยู่ใกล้เนาะ
<laughs> เมนูนี้
อ๋ออยู่ใกล้อย่างก็อยู่ใกล้อันมหาไซ
ครับ ด้วยคำเดียวกินทั้งน้ำตาเลย
เออแม่น่ะนะ น้ำตาแตกเลย
เมนูนี้ถ้าผมมาบ้านไม่ได้กินครับพี่น้องนะ ผมสำหรับผมนะครับ
จวด
เอาอีกว่าจะเบรกเอาเมื่อซะ
อ๋อ อืม ร้อนแรงร้อนแรง จอ อันนี้เหลือแต่ก้างครับ อือหือพอได้แล้วนะอยู่นะ
อยู่แล้ว
ข้าวเม็ดสองทิศเลยครับ
เดี๋ยวเอาอีกหนึ่ง
อยู่ช่างบ้างพี่น้องอ่ะ บ่แม่นสายกินจุบ่แม่นสายกินหลาย สายกินม้วน
โอ้ยกินบ่ทันเพิ่นเลยบัดนี้ เบิดแล้ว
อือหือ
มีเลอะเยอะ
ของแซ่บเบิดแล้ว
ผมขัดกันว่า ต้องใส่ มะนาวด้วย
ถ้าบูกินข้าวเหนียวนะกินได้หลายเลย ไม่น่ากินข้าวเหนียวเลย
แซ่บถ้ากินกับกะปิสำคัญพี่น้อง แซ่บแซ่บ
น้ำตรงนั้น
ใส่ที่พ่อแม่
พอแล้ว น้ำตาแตกเลย ใส่ลูกคำหลายโอ้โห ทั้งกระเทียมทั้งพริก
มีแต่ลูกโดดว่ะ เผ็ดไอ้เนาะ
แกงแก้เผ็ด เอามือนะ
อยู่นะพี่น้องนะ อยู่นะ พอแล้ว ครับ โอ้ พี่ใหญ่ไม่กินเหรอ พี่ใหญ่ไม่กินเหรอ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตัดบทก่อนเนาะ
ตัดบทก่อน ให้เรากิน
โอเคครับผม อิ่มอร่อยมากมายพี่น้อง แซ่บนะครับผม ขอบคุณมากมายพี่น้อง รักมากมาย คิดถึงมากมายคือเก่านะครับผม ยังไงก็ฝากร้านลาบสไตล์แอดด้วยนะครับผม ลาบสไตล์แอดครับผม ขอบคุณมากมายครับผม สวัสดีครับ
ครับ
เอาล่ะครับ
เอาครับผมครับ อิ่มแล้วครับ แซ่บแล้วครับผม ขอบคุณช่างแอดหลายๆ ครับ
ครับผม
ที่เฮ็ดเลือดแปลงให้กินครับ ผู้ใดครับ ฝากมาอุดหนุนร้านช่างแอดหน่อยเด้อครับผมครับ ก้อยลาบสไตล์แอดครับผม บ้านศรีวิชาครับ
ศรีวิชาครับ
ศรีวิชาสกลนคร
เอาไว้มาซื้อร้านละลาบสไตล์แอด
ลาบสไตล์แอด ซอยจุ๊ครับ ครับผมครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็แซ่บๆ คือเก่าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ เอาลุยมา
ลุยเจ้า ไปครับ ลุย
ต่อ กินมันยังกินได้อยู่เลยเนี่ย
กินนะแม่ กินแล้วแหละ กินเลย
กินเลย บัดนี้ปิดกล้องแล้วนะ
มันบ่กุยนะ
เออ บ่คาวแม่นบ่
เออ บัดนี้เขาเฮ็ดกินตามงาน ตอนโคโลเคเล่ แล้วก็บ่ เลือดมันบ่เป็นก้อนนะ
อ๋อ
โอ้ย บ่เป็นตากินจะเว้า
ขอทิชชู่เลย
เขาว่าเฮ็ดกิน เฮ็ดกินก็เฮ็ดจบเดือนจากว่า
เออ เป็นไงพี่ ม่วน
น้ำมัน
ทิชชู่วะ